สวัสดีน้องๆทุกคนครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดี ที่ เข้ามาสู่ใน คุณหมอ หรือแพทย์หรือผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม อาชีพของเราเป็นอาชีพลำบาก ใช้แรงงานล้วนๆ ตรวจคนไข้ก็ต้องตรวจเอง วานใครตรวจก็ไม่ได้ ดึกดื่นค่ำคืน ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็แล้วแต่ ที่เราอยู่ ในความรับผิดชอบเราก็ต้อง ตื่นขึ้นมา ดูคนไข้ทุกครั้ง ต้องแตะตัวคนไข้ทุกครั้ง เพราะฉะนั้น ให้รับสภาพ ว่าเป็นอาชีพที่ใช้แรงงานและลำบาก แต่ กระนั้นก็ดี การใช้แรงงานของเรา มันช่วยทำให้ผู้ป่วย ปลอดภัยและปราศจากโรค ขอให้กำลังใจกับน้องๆทุกคน ระยะนี้ โควิดก็ยังระบาดอยู่ ทุกคนต้อง ตรวจคนไข้ ทั้งๆที่เขาอาจจะเป็นโควิดก็ได้ เราต้องระมัดระวังรักษาตัวเองนะครับ การฉีดวัคซีน ทำตามที่กระทรวงบอก นะต้องซ้ำทิ้งระยะห่างเท่าไหร่ ต้องเชื่อฟังและทำตามนั้น การใส่หน้ากากที่ปลอดภัย การล้างมือที่ถูกต้องและ การทิ้งระยะห่างในกรณีที่ไม่ได้ตรวจคนไข้ ต้อง ทำโดยเคร่งครัด สุดท้ายนี้ ผมขอให้ทุกคน มีความสุข ในการเป็นแพทย์ และ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยครับ สวัสดีน้องๆทุกคนครับ